สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Sun Yoch Channel นะครับเกมที่คุณรับชมนี่เกม GTA Vice City นะครับตอนนี้เราก็ภารกิจที่ 3 แล้วนะฮะไอเหล่าว่าบ้านกูนี่ฮะบ้านเราฮะเราสามารถ มีบ้านอยู่ได้ เปลี่ยนเอ้า อ๋อเข้าใจละมันสามารถลดดาวได้นะฮะ โอเค ไปทำภารกิจกันเลย ไอ้เหี้ยภารกิจต่อไปภารกิจอะไรวะเดี๋ยวไปดูกันฮะ ไปยังไงต่อวะเอ้ยไปดิ มาไปเลย ขับแบบเท่ มาบนี่ <coughs> ภารกิจนะฮะไปทางลัดมันจะเร็วที่สุด โอเค ตอนนั้นมันมีคนโทรมาหานะฮะแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ต้องขออภัยด้วยนะ มันไปเล่นเลย ดูคลิปไปนะฮะ คัดเลยดีกว่าแม่งไม่มีเสียง อะไรวะ เอ้า อะไรอะ
Dumb Florida moron.
ไปทุบรถนะฮะแต่ อะไรไม่ให้ค่าเหรอ ไปทุบรถ2 คันแล้วก็ ห้ามฆ่าคนที่ไอ้นั่นนะฮะ เป็นเจ้าของรถโอเค เก็ตละ โอ้ยทำไมมันแหลกเนี่ย ไปเลย ตรงแรกที่เราจะไปนะฮะ ทวน จุดมาร์กตรงนี้นะเนี่ย ตรงเนี้ยโอเคไปเลย ขับไม่เป็น อะไรวะ มาตรงนี้เหรอโอเคมาตรงนี้ก็ได้โอเค อะไรวะ ทุบรถ นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่ ไอสัตว์ไม่ คนไม่ทุบเร็วๆแหละฮะ ทุบแบบเร็วๆดิ ทุบ ทุบทุบทุบ ตอนไหนมันจะพังวะ นี่นะ เอ๊ะ มันไส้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  นี่นี่นี่นะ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 โอ้
I can't believe this is happening. Innocent until I say otherwise.
รอให้หนีไปนะมันกูจะฆ่ามึง เปล่าวะ กูขับไปแล้วกัน ต่อไปก็ไปจุดสีเหลืองตรงนั้นนะฮะอุ้ยอุ้ย what อุ้ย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  มันมีนะฮะจำได้ละมันจะมีนี้หรือเปล่า มาไปเลย ไปเลย หักลบ โอ้เจ๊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  หลบแป๊บหลบแป๊บไปเลยลูก ไปเลยลูกไปเลย ชึบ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 โอ้ย <coughs> ภารกิจนี้ก็สั้นๆนะฮะเดี๋ยวสองภารกิจเลยนะ เหลือภารกิจเดียวภารกิจเดียวแหละฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ ทุบมันเหรอ ให้มันหนี เฮ้ยรถกูขวางอยู่นะเอ้า รถหาย เอ้ยอะไรวะอ๋อให้มันออกมาจากรถนะฮะ ไอ้สัตว์ลงมา อ่ะผมว่า นี่นะ
Innocent until I say otherwise.
มันไปอีกแล้ว เอาละ จบ จบเท่านี้ เดี๋ยวไปเซฟก่อนนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหี้ยเลยที่เซฟ ทางลัด เฮ้ย ก็ถูกเลยนี่วะ โอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกตำรวจ อะไรอ่ะ
I ain't got no suntan.
ทำอะไรอ่ะ กูไม่เห็นเงินเลยอ่ะ นายระวังด้วยนะทอมมี่ ไอ้เหี้ยมันเร็วชิบหายเลย กูแปลไม่ทันเนี่ย คล้ายๆว่าเราจะไปเอาเงินนะฮะ แต่ว่าไม่มี แล้วกูจะทำทำไม โอ้ แรดแรดมาก นี่ต่อยแม่ง ไปละ <laughs> ไปละ เอาละ อ้าว ผมขอจบคลิปแล้วนะครับ โอ้ย เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Sun YoCh Channel นะครับ เกมที่คุณรับชมนี่